เอาเองไม่มัน
เออต้องให้ยายบุญเล่ามันนะ
อืม
แล้วตอนเขาเขาเล่าเมื่อกี้ก็ไม่ยอมหยิบมาถ่าย
เขา อะไร
action ใหม่
อะไร
อืม
action หนึ่งสองสาม
บัวว่าจะไปอัดมา
ไม่ใช่เขาเรียกไว้นี่ไอ้เช็คตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
คนมีบุญนะ
อืม
เขาเรียกว่าเลือดประจำเดือนหรือว่าเขามีชื่อเรียกอีกอันหนึ่ง
เออประจำเดือนมีประจำเดือนในไฟนี่
แต่เรื่องประจำเดือนนี่แหละ อาจจะเดือนไป
อืม
สามวันให้ก็มีนะไม่ได้มีออกมามีเลยนะ
แต่ว่าคลอดออกมาจากท้องแม่แล้วก็ยังสามารถมีเลือดอันเนี้ยไหลออกมาได้อีก
อืม
มีสามวันเท่ากับโตแหละ
เออ
ความมันเลยเหรอ
อืมบัว
วัน
อ๋อ
มีสามวัน
สองวันสามวันก็ยังไหลออกมาได้
อืม
อืม
อ๋อ
เป็นเลือดเลือดในวัย
แต่ต้อง ต้องต้องต้องทำความสะอาดอ่ะอาบน้ำอาบท่าผัดโป้งผัดแป้งเสร็จแล้วมันก็ไหล
ก็ดีสิตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่จะได้เป็นอมตะ
ไอ้บวงตกน้ำไม่ไหล
มันจะได้ไม่ไม่รีบ จะได้ไม่รีบ
มันจมน้ำไม่ตายดูว่ายแบบป่านะ ไม่แต่ตอนเล็กๆก็ไม่รู้เรื่องบอกนะตูดูว่ายแบบป่า
ไอ้ไอ้บัวไอ้บัว ไอ้บัวกับเดี๋ยวก่อนไอ้บัวกับไอ้ลูกพี่พวนน่ะ
โนเล็ก
จมเหมือนกันหมดเลย
จบเหมือนกัน
จมเหมือนกันหมดเลย
ก็ไปก็ลอยไปด้วยกัน
อ๋อ
ก็จมไปด้วยลอยด้วยกัน
ลุยผวนมัน <coughs> เลื่อนลงไปก่อน มันทะลึ่งก็ยกมือขึ้นยกมือลงอีบัวก็
ไม่ไปไว้
อยู่บนคันบ่อนึกว่า ลุยผวนมันเรียกให้มันไปช่วย
ไม่ใช่ มันมันไม่ใช่อย่างนั้นมันบอกว่าจูงมือลงไปด้วยกัน
ว่าไอ้บัวมันลงมาทีหลังกูก็ได้ยินอย่างนั้นกูก็ไม่ไม่ได้ไม่เห็นอยู่ใน
ไม่
ไม่มีใคร
ไม่ใช่บัว
เหตุการณ์
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
บอกหนูจูงมือด้วยไปขึ้นไป
เออบัว
แต่
ด้วยกัน
ลงไปมันก็ว่ายน้ำไม่เป็นลงไปมันก็จมหมด
แต่
ก็จมทั้งคู่อ่ะ
แต่ว่า ว่าแม่ฉันเอาไม้ตะขอสอยบัวมาก่อนไม่ใช่เหรอ สอยบัวขึ้นมาก่อน
เออบัวอยู่ตรงชายตะลิ่งแม่มึง แม่มึงอยู่เล็กผมมันหยิกเหมือนกันกูบอกว่าพี่ลินนี่สิบัวพี่ลินโอ้สิบัวอยู่โน่น
อืม คือจำไม่ได้ว่าหลานใครเป็นหลานใคร
เออตอนนี้ ตกตะลึงอ่ะ
ฉันนึก อืม
แล้วก็กูก็นึกขึ้นได้โอ้บัวมีประจำเดือนนี่ว่ะกูก็วิ่งไปบ้านเลย ไปเอาประจำเดือนมาให้ดมเพราะพอแตะจมูกฟื้นเลยท่านพวกเนี่ยฟื้นจากบ้านเนี่ยไปยันโน่นเลยอ่างทองบ้านเมืองห้าไปอ่างทอง
อ๋อ แกก็ แกก็มีสติเอาเอา
ร้องตะพืช
เอาไอ้ที่ว่าประจำเดือนในไฟมาแตะจมูกตอนนั้นเลยเหรอ
เออ ก็ไปตลาดไอ้พวนเนี่ยล่ะ
อ๋อ
อันนี้
แตะตอนไหนแตะตอนเอาก่อนไปหรือไปแล้ว
ก็ก็ตอนที่มันตายนะตอนที่มันสลบไปตายไปล่ะ พอมาถึงกูว่าวิ่งไปเอาประจำเดือนมาแตะกูไปตลาดไอ้พวน
หลับไปแล้ว
แล้วพี่ลิงเขาเลี้ยงเขาให้พี่ลิงเลี้ยงตอนนี้มันก็
อืม
พี่ลิงเขาก็ไปจักไอ้ไอ้ก้านกล้วยอยู่บ้านกู พี่ลิงเขาไล่ฟังแล้วก็มันไปขอสตางค์จะไปซื้อขนมบ้านพี่อ๋อพี่ แม่มึงมึงไม่ให้
อืม
แม่มึงก็กุตี กูตีแล้วก็มา
อืม
มา ไปขอตังค์จะซื้อขนมบับร้านพี่ออกันละแม่ไม่ให้
อ่า
แม่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ แล้วก็มันก็มาบ้านมันก็ทอดลูกเสื้อทอดลูกเกงลงไปเล่นลงไปในในบ่อ
อืม
ถึงข้าว บัวก็ลอยไอ้บัวไอ้โนเล็กก็ลอย
อืมเอากันทั้งคู่
เออ ตายทั้งคู่อ่ะ
อืม
หมอปริญญาที่ส่งไปท้องบอก เด็กที่ส่งไปก็ตาย
หมายถึงใครบัวเหรอ
เออบอกบัวตายบอกเด็กที่ส่งไปอ่างทองแล้วก็ตาย
อืม
น้ำท่วมปอดเอา ที่นี่มันมีที่นั่น เลยก็บอกว่า เด็กคนเนี้ยบอกหมอบอกป้าเข้ามาในเดียวก็เข้าไปบอกเด็กคนเนี้ย ถ้าฟื้นขึ้นมานะ
ก็จะเปิดเสียงแทรกเดี๋ยวเอานี่มา
ถ้าฟื้นขึ้นมานะต้องพิการถ้าไม่เป็นใบ้ก็เป็นง่อย มีอยู่สองอย่าง
อ๋อ เหรอ
เออ บอกเด็กคนเนี้ยพอฟื้นมาก็เป็นง่อย
อืม
เป็น
อืม
ต้องเป็นเด็กพิการ
อืม
เฮ้ยกูก็ทำไงวะไปนั่ง ไปนั่งที่ ที่หน้าโรงพยาบาลที่บัวอยู่อ่ะ
อืม
บัวก็บอกว่าสาธุบนพ่อพ่อ หลวงพ่อเพล่ะ
อืม
บนหลวงพ่อเพ